ท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบกันที่เก่าคือเดิมครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดครับพี่น้องครับอาจารย์ช่างจรวด
ครับ
อ่า ปู่องค์ดำแสนสิริจันทางนาคราชครับพี่น้องครับเพื่อว่าหาแนวทาง อ่า
ครับ ว่าเห็นผม
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ ครับ
สวัสดีครับช่างจรวดครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าเห็นผมก็จะรู้ว่าอยู่ที่ศาลองค์ดำเนาะ
ครับ
เอฟซี ที่เคยดูก็จะรู้ว่าช่างจรวดถ้าถ่ายที่นี่ปุ๊บก็จะรู้ว่าเป็นที่ศาลองค์ดำ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มสร้าง สร้างฐาน
ครับ
ครับฐานองค์ดำที่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆช่องที่ได้รวบรวมกันมาสร้าง สร้างแล้วก็ทำรั้วแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหม่ เพื่อจะรอรับ รอรับกายเทพบุตรที่เป็นเหมือนแบบนั้นแหละ
อืม
จะประมาณ เดือนสิบเอ็ดก็จะมีพิธีการแห่ประมาณสองกิโลจากนู่นมานี่
โอ้
จะมีโรงทานด้วย
ยอดเลยครับเอฟซี
ครับ จะเป็นกายมนุษย์ที่
ครับ
มีพญานาคอยู่ตรงนี้ตรง นี้จะเป็นกำไลเหมือนเป็นรัดแขนพญานาคตรงนี้
ครับ
เป็นพญานาคเจ็ดเจ็ดตัวอยู่ในในกายเป็นองค์ดำเจ็ดเศียร
อืม
สูงประมาณสามเมตรใหญ่มาก ต้องเอารถเครนมา
โอ
แล้วก็จะแห่มาก็
้
ฝากฝากช่อง
ที่นี่วิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้านแล้วก็บ่าวเชียงคานช่องใหม่เนาะ
ครับ
ช่องใหม่ค่ะ
น้องน้องใหม่
ช่องน้องใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับถ้าได้
ครับ
ประมาณเดือนพฤศจิกาวันที่เก้าขึ้นเก้าค่ำ ถ้ามีโอกาสก็ เอฟ ซี ท่านใดจะมาก็มาได้ มีโรงทาน
ครับ
มีรถเครนแห่มาก็จะมีชาวบ้านร่วม มี ติดต่อรถแห่ไว้แล้วครับ
โอ
ทีนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้าง
้
สร้างเสร็จตรงนี้ก็จะเปิดหมด เปิดเป็นรั้วคาร์บอยให้ดู
อืม
ดูโล่งตรงนี้ก็มี นี่ก็จะเทปูนแล้วเป็นตลาดน้อยๆ
โอ
ตอนนี้จะทำเป็นเป็นแลนด์มาร์ค
้ ตกแต่งเป็นสวนด้วยเนาะ
เป็นสวนก็จะคือตั้งเวลาการก่อสร้างสามปี ปีนี้จะเอากายเทพบุตรก่อน
ไม่ใช่จะเสร็จปีเดียวแล้วมั้งช่าง
เออถ้ามีดวงก็
<laughs>
แต่ก็มี เอฟซีคือ
จะปังๆงวดนี้เนาะ
ปังสายพญานาคผมว่าเยอะ
ครับ
ที่เขาโทรมาว่าร่วมสร้าง ร่วมเก็บเงินสะสมกายกายเทพบุตรอยู่ประมาณสี่หมื่นห้า นี่ก็รวบรวมได้ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งละ
อืม ครับ
คนละห้าร้อยเอ้ยคนละ ห้าร้อยพันหนึ่งห้าสิบบาทสองร้อยมีมีหมดครับที่ที่ได้ร่วมสร้างกัน
ครับผม
ครับ นี่ก็ งวดที่แล้วก็มีคนถูก ที่ปล่อยเลขไปแต่ถูกเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่
ครับ
เจ็ดแปดกับสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดกับ
ครับผม
หกสี่เจ็ด ครับที่ที่นั่นแต่งวดนี้ก็มีความฝันคือ ช่วงนี้ไม่ได้ไปรับงานก็ทำแต่ฐานองค์ปู่
ครับ อาจารย์ช่างจรวดมีแนวทางอะไรบ้างครับผมงวดนี้
ก็คือ ฝันว่า
ครับ
ไอ้กลางคืนน่ะที่นอนหลับไปเป็นความฝันนะ
ครับ
ฝันว่าทำงานอยู่นี่แล้วอยู่ๆมีผู้ชายร่างดำ เอาคะแนนมาจ่ายให้
อืม
มาสะกิดไหลแล้วเอาหันไปดูว่าเป็นผู้ชายเอาตังค์ให้บอกจ่ายค่าแรง
โอ
จ่ายห้าร้อย
้
อืม
แล้วผมก็นั่งทำงานต่อฉาบปูนต่อ แล้วสักพักหนึ่งแกว่ากลัวไม่พอ แล้วจับยัดใส่มืออีกเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
โอ้
ว่าเอ้าทำไมใจดีแท้จ่ายเงินสองรอบผมว่างี้นะ ว่ากลัวกลัวไม่พอ ครับแล้วแกก็เดินรอบศาลสามรอบผมก็สะดุ้งตื่น ว่าน่าจะเป็นปู่มา อวยพรหรือว่าจะเอาโชคมาให้เราเร่งคือเหมือนดำเนินการสร้างให้มีทุนทรัพย์เนาะ
ครับ
เป็นความเชื่อ เลยว่าเอ๊ะ ตื่นเช้ามา คือ ผมจะสร้างปู่องค์ดำเจ็ดเศียรด้วยเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็มีช่องมาถ่ายทำก็เป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดด้วย
โอ
ครั้บจะเหมาะกันเพราะว่า กายมนุษย์ กายมนุษย์กายเทพบุตรอะ เป็นองค์ดำเจ็ดเศียร คือจะเป็นองค์ดำครอบครอบข้างบนหัวเจ็ดเศียร
โอ
แต่ใน้ตัวท่านจะมีเจ็ดเศียรมีหนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้า แล้วก็หกเจ็ดอันนี้มีตรงตรงเนี้ยขึ้นมาอีกเป็นเจ็ด
ครับ โอ
อลัง้การมากใหญ่ ครับเลยว่าวันนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนาะ ครับ เลขความฝันที่ชอบก็คือผมว่าฝัน ว่าตัวนี้มา แต่ผมก็ไม่ไม่ได้ตัดคือมามาได้ตัวนี้
โอ้
ครับ
เลขฝันของอาจารย์ช่างจรวดครับพี่น้องครับ
ครับ ห้าศูนย์ศูนย์กับ
ห้าห้าศูนย์ศูนย์กับเจ็ดแปดศูนย์เนาะ
ศูนย์ครับนี่ให้ เอฟ ซี ไปตัดเลขตัดแต่งเองเนาะ
ห้าห้าร้อยนี่มันยังไงครับอาจารย์ครับ
ห้าร้อยคือหยิบเงินใส่มือครั้งแรกห้าร้อย
ได้ตังค์
โอ้ยืมเงินใส่มือเขาได้เหรอ
อืม
แล้วมาสะกิดไหล่อีกข้างหนึ่งก็คือว่ากลัวไม่พอ เอามาให้เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
อื
ครับ
ม
เลขมีแค่นี้จริงๆ
อาจารย์ช่างช่างจรวดชอบตัวไหนเป็นพิเศษบ้างครับผม
ก็ชอบชอบแปดศูนย์
ชอบแปดศูนย์
ครับชอบ
ศูนย์นี่มาแน่นอนเนาะ
มาแน่นอน
คิดว่าไม่รอด
ครับ <laughs> ไม่นะผมว่าไม่รอด
<laughs> ก็มาแน่นอน
ครับมาแน่นอนเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยคือชอบ
ครับผม
ครับแต่ถ้าให้ตัดเป็นตัว ให้ เอฟ ซี ช่วยตัดเองก็ได้เนาะ
ครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ได้มั้ง
เพราะว่า ครับห้าสิบ
แล้วแต่แล้วแล้วแต่เอฟ
ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
ซีชอบเนาะชอบตัวไหนก็ตัดเอา
อืมนี่ในนี้เลขสวยหมดเลย ครับ
ครับ
งวดนี้ว่าศูนย์ศูนย์มาศูนย์มา เอาไปเสี่ยงโชค
ครับผม
เป็นรัฐบาลไทยเนาะ
ครับผม
ไม่แน่ท่านบางคนถูกเลขผมงวดที่แล้วเป็นเลขเลขท้ายสามตัวเจ็ดเจ็ดแปด
อืม
อืม
มีคนถูก
ห้าศูนย์ ไม่ใช่ไปไปต่างประเทศหรอมั้งห้าศูนย์ศูนย์ห้า
มีสิทธิ์
งวดที่เดียวเนาะ
ไป เออไปมาแล้ว
<laughs> เออไปมาแล้วเนาะ
วันศุกร์
ครับเนี่ย
ไปมาแล้ววันวันศุกร์ว่ะ
เออวันศุกร์ไปมาแล้ว
วันศุกร์ อืม วันนี้ก็ก็สวย แล้วก็คือเป็นเอาไว้เป็นเสี่ยงโชคเนาะรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับผม ครับรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะ
อาจจะถูกเหมือนงวดที่แล้วก็ได้มีคนถูกงวดที่แล้ว
อืมอืม
ตามความฝันเหมือนกันที่เอาความฝันไปทีว่าผมจับปลาแต่เอาไป
อืม
ครับ
ชั่งได้เก้ากิโล เอฟ ซี ก็ไปแปลเป็นแปดเก้า
ปลาปลา
ก็มีถูกหลายคนเหมือนกัน
อืมแปดเก้าก็เปลี่ยนเนาะ
ครับวันนี้เราก็ได้ได้แค่นี้แคปไว้
อืม
ครับครับแคบแคบครับแคบ
คอหวยก็จะเดี๋ยวท่านจะตัดตัดแต่งเลขเองเนาะ
ครับ
คุยกับสายหวยนี่เขาเขาถนัดอยู่แล้ว
ครับถนัด ครับ
ถ้าซื้อหวยรัฐบาลไทยแล้วก็เหมือนยายุทธนะแหละผมว่านะได้ลุ้นทุกงวด
อืม
เป็นยายุยืน
ครับ
อืม
ครับผม
ก็ซื้อครับนี่ครับ เลขก็มีประมาณนี้ ครับเอาไปเสี่ยงเผื่อท่านมีโชคมีลาภ
ครับผม
อาจจะได้ค่าคุยก็ได้งวดนี้
ไม่แน่ไม่นอนเนาะ
ไม่แน่ไม่นอนครับ
ครับ ให้อาจารย์ช่างจรวดทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับผม
ก็ งวดในในก็เล่าตามความฝันก็คือ มีผู้ชายร่างดำอ่ะเอาตังค์มาให้ห้าร้อย
ครับ
มาสกิดไหล แล้วสักพักหนึ่งผมก็ทำงานฉาบปูนต่อแล้วก็ให้อีกเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ก็คือไม่ต้องแปลเป็นเลขเลยผมก็ตีเป็น ตังค์ที่ให้เลย
ห้าศูนย์ศูนย์เลย
ห้าศูนย์ศูนย์กับเจ็ดแปดศูนย์
อืม
วันนี้ผมมั่นใจ
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์นี่แหละ
โอ้มั่นใจเป็นเลขงามสวยงามมากเลย
เลขสวยเลขเจ็ดแปดศูนย์
ครับ
ว่าวันมีวันนี้วันที่เจ็ดด้วย
เป็นวันดีเนาะ
นะครับ เป็นวันดีวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
อืมเจ็ดแปดศูนย์เลย
เพราะว่าผม จะทำองค์ดำเจ็ดเสียนด้วย
เจ็ดศูนย์ด้วยอืม
เจ็ดศูนย์ นี่ครับก็
ครับผม
ครับ
ขอฝากเอ่อให้อาจารย์ช่างจรวด ให้
เอฟ ซี
ให้เอ่อ
อวยพรให้
อวยอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อย
อ๋ออวยพรให้
อืม
เอฟ ซี ใครที่เอาเลขนี้ไปเสี่ยงแล้วก็มีโชคมีลาภ
ครับ
ได้ค่าปุ๋ย
ครับผม
ได้มีเงินทองใส่กระเป๋า <laughs> ให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็กดติดตามช่องที่ถ่ายทำวันนี้ด้วย
ใช่ครับ อืม ครับที่นี่วิถีชาวบ้านเราบอกเสียงกันแล้วก็
ครับ
อะไรนะ
น้องใหม่
แสงทองพารวย
แสงแสงทองพารวย
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับ
เออ ครับก็ที่นี่วิถีชาวบ้านขอขอบคุณอาจารย์ช่างจรวดเนาะ
<laughs>
ครับ
หรือช่างจรวด ที่มาให้แนวทางในการชิงโชคงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
ครับ
ครับพี่น้องครับขอให้ พี่น้องเข้ามาหลักกดไลค์กดติดตามกดที่แห้งๆเนาะ
ครับผม
อืม ขอบคุณอาจารย์ช่างจรวดมากมากครับ
ค่
สวัสดี
ครับผมครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ
สวัสดีครับ